เอาโอเคนะครับผมเก่าสวัสดีนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ใน map Monster Ghoul นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแจกสคริปต์ map Monster Ghoul นะครับ ก็ ก็คลิปที่แล้วที่ผมแจกสคริปต์ Monster Ghoul ไปเอ่อแบบคนละค่ายกันนะครับ ค่ายนั้นแบบว่า ฟาร์ม lag มากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแจกค่ายต่อไปแล้วกันนะครับ ค่ายนี้ฟาร์มไม่ lag นะครับ แต่ว่าของมือถือจะปิด ยู ไอ ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเป็นคอมอ่ะน่าจะปิดได้นะครับ ก็ ยู ไอ ที่ผมจะมาแจกอ่ะก็คอมก็เล่นได้นะครับ แต่ว่ามือถือจะปิด ยู ไอ ไม่ได้นะครับผมเนาะโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจกกันเลยเนาะ โอ้ยอย่ามาตีผมสิ เอ่อ Monster Ghoul ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเอ่อจะเอาภาษา ภาษาเอ่อไทยออกไปแล้วหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันภาษาไทยแปลได้ห่วยมากนะครับ ก็น่าจะใช่นะครับ น่าจะเอาภาษาไทยออกไปเรียบร้อยนะครับผมเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะมา run สคริปต์กันเลยนะครับผม ไปก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไป let's go โอเค แคปภาพก่อน ปึ๊บ แคปไม่ติด โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะ run สคริปต์กันเลยนะ ก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่าวิ่งเร็วขึ้นนะครับ เหมือนปรับเกมได้สมดุลขึ้นนะ เพราะว่าวิ่งโคตรไวเลยนะครับตอนนี้ อะไรอ่ะจะเอาอะไรวัยรุ่น ตายไปซะ โอเคปะ let's go run สคริปต์กันเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะมา run สคริปต์กันเลยนะครับ โอเค นี่วิ่ง ไป เปิดร่างสองของเอโตะนะครับ เพราะว่าผมใช้หางเอโตะนะ ก็นั่งฟาร์มเมื่อคืน โอเค หางของเอโตะนะครับ ไป let's go run กันเลยนะครับ ข้อเสียมันแบบปิดปิด ยู ไอ ไม่ได้ ยู ไอ ใหญ่ด้วยนะครับ ใครที่จะเล่นก็ปรับ พี พี ไอ ใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าผมทำผมลองหลายวิธีแล้วแม่งปิด ยู ไอ ไม่ได้นะครับ ก็เอ่อ ยู ไอ อะไรเนี่ยอาจจะปิดได้หรือเปล่า กด Z ใช่ปะ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอนี่ก่อน ใช่ปะเอ่ย ปิด ยู ไอ อ่ะ สคริปต์คีย์บอร์ดผมเซฟไป ไม่ได้นะครับ ก็เหมือนจะกดปิด ยู ไอ ไม่ได้นะ นี่นะครับ ก็ปิดไม่ได้นะครับ ผมลองให้แล้วนะ อันนี้ก็กระโดดนะครับ กระโดดเรือ ก็ไม่สามารถปิดได้นะ กดมั่วๆเลย โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปิด ยู ไอ ไม่ได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาสอนฟาร์มเลย อันนี้ก็คือฟาร์มแล้วมันจะไม่ lag นะ ผมชอบตรงนี้แหละ แต่ว่า คือมันจะยังไงอ่ะ มันจะมีหลาย หลายอย่างให้เราเลือกชื่อมอนแต่ละมอนเกิดตรงที่เดียวกันก็ไม่เหมือนกันนะ ก็ให้เปิดตรงนี้เลย นี่จะเห็นว่าฟาร์มไวมากนะ ผมไม่สามารถเลื่อน ยู ไอ ได้ เพราะว่า ยู ไอ มันคล้ายๆแบบบังจอไปเลยนะครับ ก็มันก็จะตีมอนไป อ่ะ แล้วก็เลือกตีมอนตัวอื่นก็ได้อ่ะ เช่นไอ้มอนนี้ มอนที่อยู่ตรงเอ่อโรงรถ เรียกโรงรถถูกป่าวะ น่าจะถูกแหละ ไอ้ตรงที่ ไอ้บอสเอโตะมันเกิดอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะ โอ้มันเสียดายมากที่มันปิด ยู ไอ ไม่ได้เดี๋ยวผมรออยู่ถ้าสคริปต์เขาอัปเดตแล้วผมอาจจะ มาอันนี้ก็ได้นะแบบอาจจะทำปิด ยู ไอ ของมือถือก็ได้นะครับ นี่มันจะฟาร์มแบบฟาร์มแล้วไม่ lag นะ อ่ะไม่ lag นะครับ มันก็สามารถฟาร์มตัวอื่นได้นะครับเอาจริงๆถ้าเราเอ่อเขียนชื่อบอสเอโตะในปืนนี้ปุ๊บก็คืออาจจะฟาร์มบอสเอโตะได้นะอันนี้ผมยังไม่ลองนะครับ แต่ว่าเราต้องเขียนชื่อบอสเอโตะก่อนนะมันอาจจะฟาร์มบอสเอโตะได้นะ ไม่ก็พวกบอสอะไรต่างๆแหละ เนี่ยผมก็ยังสงสัยว่าอาจจะตีได้ก็ได้นะใส่ชื่อบอสเอโตะเข้าไปปุ๊บแล้วก็ไปตีอะไรแบบเนี้ย โอเคสคริปต์ก็จะมีประมาณนี้แหละนะฮะแต่ว่ารู้ๆกันก็คือฟาร์มแล้วไม่ lag นะผมชอบตรงนี้แต่ว่าข้อเสียของมันคือปิด ยู ไอ ไม่ได้นะครับ ก็ใครที่จะเล่นก็สามารถ เค เอฟ เค ไว้ได้เนาะแต่ว่าอย่าลืมใช้ auto click ด้วยเผื่อแบบอาจจะเด้งหรือไม่ก็หลุด โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายฮะมีแค่นี้แหละนะครับผมก็ ผมก็รอสคริปต์ใหม่เข้ามาอยู่นะครับเข้ามาถ้ามันเข้ามาปุ๊บผมก็อาจจะเอามาทำคลิปแจกเลยนะครับโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายฮะ โอ้เสียดายปิด ยู ไอ ไม่ได้อย่างน้อยปิดไม่ได้ก็ขอให้เลื่อนได้ก็ดีอันนี้ทำอะไรไม่ได้เลย อันนี้จะเป็น setting อันนี้เป็นลิงก์ YouTube ของผู้พัฒนาผู้พัฒนาโอเคโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบาย